ครม.อนุมัติจ่ายแล้วเงินช่วยเหลืออ้อยสดจ่ายหกสิบเก้าบาทต่อตันตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจ่ายวันไหนเอกสารใดบ้างฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในวันนี้นะครับทางครม.นะครับอนุมัติจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลืออ้อยสดซึ่งจะจ่ายเป็นเงินหกสิบเก้าบาทต่อตันนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในส่วนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาลซึ่งจะจ่ายวันไหนนะครับและมีเอกสารใดบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ นายกรัฐมนตรีได้เผยในที่ประชุมคณะครม.นะครับมีมติเห็นชอบอนุมัติในส่วนของเงินช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด และได้เน้นย้ำนะครับในส่วนของมาตรการเพื่อสนับสนุนนะครับในการเก็บเกี่ยวอ้อยอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ณ บริเวณโถงกลางตึกบัญชาการชั้นหนึ่งนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือทางคณะครม.นะครับถึงมาตรการในส่วนของเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับ ผ่านมาตรการนะครับสร้างแรงจูงใจภายใต้กรอบวงเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับโดยใช้แหล่งเงินทุนนะครับจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีกทั้งนะครับใช้การพิจารณานะครับในทางเลือกการจ่ายเงินให้กับทางพี่น้องเกษตรกรผ่านบนแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเพื่อสนับสนุนนโยบายของทางภาครัฐนะครับในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการของทางภาครัฐได้นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการมอบหมายให้ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินการจัดทำในเรื่องของแผนดำเนินการนะครับสนับสนุนให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวอ้อยโดยที่ไม่ใช้วิธีการเผาอีกต่อไปนั่นเองครับเพื่อเป็นวิธีการเก็บเกี่ยวที่ยั่งยืนนะครับไม่เป็นภาระต่องบประมาณของภาครัฐอีกต่อไปนั่นเองครับ ยินดีกับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทางรัฐบาลนะครับได้ประกาศจ่ายเงินค่าตัดอ้อยสดนะครับที่หกสิบเก้าบาทต่อตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังกันไว้นะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันก็ยังถือว่าดีนะครับที่ได้รับในส่วนของเงินตรงนี้หลังจากที่เรารอคอยกันมาอย่างช้านานนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับทางครม.นะครับได้ลงนามอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะจ่ายจริงอย่างแน่นอนนะครับรอวันที่ทางรัฐบาลนะครับดำเนินการจ่ายให้ผ่านทางโรงงานน้ำตาลอีกครั้งนะครับซึ่งโรงงานน้ำตาลบางแห่งนะครับก็น่าจะมีการประกาศสำรองจ่ายนะครับเงินค่าตัดอ้อยสดตรงนี้นะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยกันก่อนอย่างแน่นอนนะครับ รอติดตามประกาศกันต่อไปนะครับส่วนเอกสารที่ทางชาวไร่อ้อยนะครับต้องเตรียมดำเนินการนะครับจัดส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาลนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะครับถ่ายด้านหน้าอย่างเดียวนะครับหนึ่งฉบับสองนะครับบัตรประจำตัวชาวไร่อ้อยนะครับถ่ายหน้าหลังนะครับจำนวนหนึ่งฉบับสามนะครับเป็นในส่วนของหน้าสมุดบัญชีธนาคารธกสนะครับตรงนี้ให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเช็คในส่วนของบัญชีด้วยนะครับยังสามารถฝากโอนได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็บัตรประจำตัวชาวไร่อ้อยนะครับเช็คในส่วนของวันหมดอายุด้วยนะครับ หากใช้งานไม่ได้นะครับหมดอายุนะครับให้ไปติดต่อนะครับทำบัตรใหม่ได้เลยนะครับ หากมีข่าวสารใดๆเพิ่มเติมนะครับก็ฝากทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับกดติดตามด้วยนะครับทางเราจะรีบแจ้งข่าวสารนะครับหากมีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทราบโดยเร็วนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ